อ่ะโอเค มา ไม่กี้ไม่ได้อัดเสียงอ่ะอาขยาตนะครับ อาขยาตเนี่ยคือศัพท์กับกริยาว่าด้วยคำกริยา คำกริยาคือมีอะไรบ้างเช่น คำกริยา ยืนยืนเป็นคำกริยา
ยืน
เดิน
นั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดชื่อว่าอะไร
มีคำอื่นอีกไหมเช่น กริยาคำอื่นเช่น
นั่งที่พูด
อ่าพูดต่อย หลบตีเตะ กระทืบ เขียนเขียนหนังสือก็เป็น เขียนหนังสือก็เป็นอ่ะนี่เรียกว่าศัพท์ ศัพท์กับกริยาที่เป็นคำอาขยาต ไหว้ก็ใช่ไหว้ก็ใช่ นี่นะครับคราวนี้ในอาขยาตเขาจะประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งหมด ถ้าเกิดเขาถามว่าอาขยาตมีกี่ประกอบด้วยอะไรบ้างอาขยาตประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ต้องตอบว่าวิภัตติการบทวจนะบุรุษธาตุวาจกปัจจัยทั้งหมดกี่ตัว แปดตัวแปดตัวจำไม่ได้ วิภัตติประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะนับ
การบทวจนะวิภัตติบุรุษ
อะไรหนึ่งสองสาม
การบทวจนะบุรุษ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
การบทวจนะบุรุษธาตุวาจกปัจจัย
อะไรอ่ะ วิภัตติการบทวจนะบุรุษธาตุวาจกปัจจัย
บุรุษธาตุวาจก
ปัจจัย ทั้งหมดแปดตัวนะครับ เพื่อกำหนดเครื่องหมายเนื้อความต่อมาวิภัตติ ต่อมาเฉพาะวิภัตตินะวิภัตติตัวเดียวบ่งบอกกี่อย่าง เป็นเครื่องหมายให้รู้อ่านตามพร้อมกัน
วิภัตตินั้นท่านจำแนกไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายให้รู้การบทวจนะบุรุษจะเป็นแปดหมวดในแปดหมวดหนึ่งหนึ่งมีสิบสองวิภัตติ
ในแปดหมวดหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ในหมวดหนึ่งหนึ่ง
อาจารย์เปลี่ยนที่ stream แล้วเหรอครับอาจารย์
ครับเปลี่ยน stream แล้ว เอาไป เอาเอาไม้ไป เอาไม้ไป
นี่เดี๋ยวเราจะสอนนักคำฟันครับจะไปดัดเหล็กฟัน
อ่ะเวลาคำพูดอะไรก็ตั้งจิตตั้งใจนะเพราะว่าอาจารย์จะลง YouTube แล้วเวลาเราโตไปเนี่ย YouTube ก็คงไม่โดนลบนะอายุ สามสิบ สี่สิบ มาเปิดดูได้ว่าเราเราเรียนยังไงบ้างพูดอะไรไปบ้างเวลาเรียน
พูดมาเลยไอ้เนี่ยแกว่าจะไปดัดเหล็กฟันครับอาจารย์
อ่ะต่อครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม ฮัลโหล
ดังนั้นอย่าไปพูดเล่นให้มาก
แล้วมันติดอยู่ไหมเนี่ยไม่ติดอยู่ไหมอ่ะ ไม่ติดอยู่ไหม
ติดอยู่ติดตลอดเวลา
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่ช่างอย่าเพิ่งดังเปิดไมค์อยู่
ปิดต้นนะ
ปิดเพื่อเหรออันนี้ ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมชื่อผมแจ็คแบ็คโฮ อัดยูทูบด้วย
ก็ยังไม่อัดที่
อ่ะอัดแล้วอัดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อ่ะต่อมานะครับอ่ะอันนี้เราเรียกว่าวิภัตติ วิภัตติเขาก็จะแยกเป็น วิภัตติหนึ่งวิภัตตินะครับเขาจะบอกเป็นสองฝ่ายนี่หนึ่ง อันนี้เราเรียกว่าบทเนี่ยบท บท เมื่อกี้ที่เราท่องคือ วิภัตติประกอบด้วยอะไรเราอาขยาตประกอบด้วย
อาขยะ
ประกอบด้วยวิภัตติ การ
บทวจนะบุรุษ
นี่คือการ บท วจนะครับนี่วจนะ
แล้วก็บุรุษอะ
บุรุษนะครับนี่บุรุษนี่บุรุษเดี๋ยวเขียนให้เขียนให้ง่ายๆกว่านี้อันนี้คือ วจนะ ส่วนนี้คือบุรุษครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ายังขาดอะไรอีก
ห้า
ธาตุแล้วก็
แล้วก็วาจา
วาจก ปัจจัยอันนี้ก็จะอยู่อีกหน้าหนึ่ง ในหน้านี้จะมีองค์ประกอบทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอย่างด้วยกัน
ปัจจมีพิพัฒน์แปลว่าจงเกิด ร้อย จะไปไหนก็ไปเลยเหมือนกัน
อืมโอเคครับต่อไปนะครับ
เปิดไปอยู่
หนึ่งครั้งก็คือจะบอกอาจารย์แล้ว อุ้ยอย่ามาเอิด
กลับมาหน้านี้นะเรามาเรียนกัน
เปิดไปอยู่แล้วตอนนี้ผมเปิดไปอยู่นะครับคุณครับ
อ่ะ วิภัตตินะครับวัตมนาวิภัตติที่เราจะเรียนอย่างที่หนึ่งก็คือคำปัจจุบัน คำกริยาปัจจุบันใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นดำเนินไป เปิดอยู่เปิดอยู่ ต้องเป็นสีเขียว
เนี่ยติดกันมัน
อ่าได้อันนี้ใช้ได้แล้ว
เนี่ยก็ดีตัวนี้
อ่ะ นะครับดูดูต่อนะ วัตมนาหมายความว่าไงบ้างกิริยาปัจจุบันเช่นเหตุการณ์เป็นปัจจุบันเช่น ธรรมดาของฝนย่อมตกจากที่สูงใช่ไหมน้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ลุ่ม อ่าหรือว่าคนทำกรรมดีย่อมได้ดีใช่ไหมอันนี้เรียกว่าวัตมนาครับ
ดี
เป็นบอกปัจจุบันหรือเป็นความจริงแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นเราพูดถึงว่าสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาเนี่ยก็เป็น
เกิดฟัง อะไรนะครับ
เป็นปัจจุบัน
อะไรนะครับ
สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา
ผมได้ยินปากคำทั้งหลาย
สังขารทั้งหลาย
ทางขายโอเคครับขอโทษ
มีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา
ผมได้ยินปากคำทั้งหลาย
คราวนี้ เราก็จะมาดูกันอันนี้ที่เขาเขียนนี่คือคำเต็มครับ เรียกเป็นปรัสบท เอกวจนะอัตโนบทนะครับปฐมบุรุษมัชยมมัชฌิมบุรุษ
นี่มันต้องใช้ในการแปลบาลีไหม
เรา ใช้มากเลยครับใช้มากเพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีคำกริยาเราแปลประโยคสามารถเดินเรื่องได้ไหมถ้าไม่มีคำกริยา
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอย่างเช่นเราพูดว่า อันว่านายก เดินไปก็คำกริยาใช่ไหม นายกกินข้าวก็เดินไปถ้าบอกว่าไม่มีคำกริยาก็เป็นนายก นายกแล้วก็นายก นายกนู้นนายกนี้และนายกนั้นมันก็ไม่มีผลนะ ไม่มีผลในการแปลหนังสือ อ่ะต่อมาครับดูวัตมานาวัตมานาเขาแบ่งเวลาเป็นอย่างนี้นะครับบอกปัจจุบันกาลแบ่งกันย่อยไว้สองคือปัจจุบันแท้แปลว่าอยู่ เช่นภิกขุธรรมังเทเสติภิกษุแสดงอยู่ซึ่งธรรม ปัจจุบันใกล้อดีตใช้ว่าย่อม กุโตนุตวังอาคาชสิกุโตแปลว่ากุโตแปลว่า แต่ไหนใครท่องโตไปแล้วบ้างโตปัจจัยใครท่องได้แล้วบ้าง ท่องไปแล้วนี่โตปัจจัย กุโตแปลว่าไหนนะครับมาจากกิ่ง โตแปลว่าจากนุใครท่องนุบ้าง นุหนอสุสิ เวโวยโวโวยนุแปลว่า
อ๋อผมต้องแล้ว
หนอ
ยังไม่ต้อง
ตะวังแปลว่า ท่านนะครับอาคาชสิแปลว่า ตะวังท่องยังท่องแล้วสิ ตะวังตุวังตุมหวยโวแปลว่า
ต้องแล้ว ต้องแล้ว
อันว่าท่านใช่ไหมอันว่าท่าน ก็เลยจึงแปลว่าแปลประธานก่อนอันว่าท่านอาคาชสิ ย่อมมา กุโต
เอาพวกไปเป็นหนู
จากที่ไหนนุหนอ
อาจารย์ธงชัยไปนครวันนี้เหรอครับอาจารย์
อ้าว ไปพรุ่งนี้มั้ง
อ๋อ
บอลติดต่อเลยหรือเปล่า หาเหตุว่ามาหาอาจารย์ อ๋อให้ไปสวดมนต์ให้กำลังใจ อ๋อโอเค
เนี่ยเด็กได้ใช่ไหมอ่ะ ไปใส่
ต่อมาครับปัจจุบันใกล้อนาคตจะแปลว่าจะนะกุโต กิงนุโขกโรมิเราจะทำอย่างไรหนอแร ต่อมามาเรียนเรื่องบุรุษนะครับ บุรุษและโยคะวิภัตในภาษาบาลีนั้นใช้หลังธาตุ ใช้ลงหลังธาตุและปัจจัยบอกให้รู้การบทวจนะบุรุษ คราวนี้ในภาษาบาลีเนี่ย
ใจก็เถอะ
ในภาษาบาลีนี้เขากำหนดให้ประธานกับกิริยาต้องตรงกัน เช่นเราท่องว่าอะไรสีโยอังโยนาหิสานังสมาหิ ติอันติสิธามิมะใช่ไหม
เอติสิวะ
ติอันติสิธามิมะติอันติใช้กับบุรุษไหน บุรุษไหนท่องได้ไหมท่องได้แต่ใช้ไม่ได้ก็เอ่อก็สอบไม่ผ่านเหมือนกันนะดังดังนั้นเขาบอกว่ากิริยาต้องมี
ตี ตีอันตีตีทา มะ เตอันเตเหวะเห
ประธานกิริยาต้องมี วจนะนะครับดูบนทีวีวจนะบุรุษ
เตมะเห
เสมอกันเช่นคู่ที่คู่วิภัตติที่หนึ่งคือตีอันติ ตีอันติใช้คู่กับคนที่เราพูดถึงเช่นคือโสเตหรือ
โตตีตั้งนาน
อ่าใช่หรือคำศัพท์อื่นๆนะเช่นคำคำนามอื่นๆคำนามทั้งหมดนะครับเช่นเราท่องว่าอะไรบ้างปุริโสใช่ไหม ปุริโสก็จัดเป็นผสมบุรุษครับ มีอะไรจัดเป็นผสมบุรุษอีก ที่เราท่องมาทั้งหมดเบื้องต้นเป็นปฐมบุรุษหมดเลยครับ ที่เราออกเสียงว่าอันว่า อันว่าพ่ออันว่าแม่ใช่ไหมอันว่าพ่อว่าแม่
อันว่าพอเสร็จแล้ว
อันว่าพระเถระก็ใช่ครับอันว่า
ดูเขายักนิดนึง
ก็เช่น ปุริสบุรุษ
ยัง
โมนิคารุ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นปฐมบุรุษหมดเลย อ่าที่เราเอ่ยถึง ต่อมาผู้ที่สองคือมัชฌิมบุรุษหมายถึงคนที่เราคุยด้วยคือ ตะวังกับตุมเหอันนี้ตายตัวไหมอันนี้ตายตัวนะครับถ้าเป็นวิภัตติที่เราใช้คือเราท่องว่าอะไรเราท่องว่าอะไร
อะไรครับ
สิ ติอันติสีถะเราท่องว่าสีถะนะ ดูไม่เข้าใจ
เนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ
อ่ะเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยหก
แล้วอันนี้ค่อยทำอะไรอ่ะ
หน้าหนึ่งร้อยหกนะ
ครับ
เราท่องว่าติอันติสีถะ ติอันติใช้เป็นลงท้ายกิริยาของ ของปฐมบุรุษ ของคำที่มันเป็นคำนามทั่วไปครับ ส่วนสีถานี้ใช้กับคำที่มาจากคำว่าตะวังกับตุมเห
หูเห อืม
ที่แปลว่าท่านทั้งหลาย ต่อมาคู่ที่สามอุตตมบุรุษนะครับใช้กับตัวเราคืออาหังกับมะยัง กิริยาเป็นบุรุษใดต้องประกอบประธานให้มีบุรุษตรงกับกิริยาเสมอ นะครับ
ฟอฟอฟอเฮ้ย
อ่ะ ต่อไป นี่นะครับในภาษาบาลีเนี่ยมันจะต้องเวลามีโครงสร้างประโยคเนี่ยมันต้องมีประธานแล้วก็
ใช่ครับ
บุรุษวจนะตรงกับกิริยา
อาจารย์ครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับปวดฉี่
เรียกว่าโยคะครับไป
ขอบคุณครับ
ไว้ดีๆไว้ใหม่ ไป เราท่องว่าติอันตินะครับคำประกอบนามเช่นโสปุริโสคู่กับติเตปุริสาคู่กับอันติ ดูทีวีอ่ะ ไม่ต้องมองหน้าอาจารย์ดูทีวี สิถะนะครับก็เป็นตะวางคู่กับสิ ตมเหคู่กับถะ เป็นคู่กันอาหารคู่กับมิมายังคู่กับมะ ต่อมาก็จะมีกฎเกณฑ์ประจำหมวดนะครับ เช่นติกับเตใช้คงรูปอันติอันเตลบที่อาได้เป็น อันติอันเตนะอันนี้จะรูปที่เป็นเห็นก็เป็นวัฏันติวัฏันเต อันติแปลงเป็นเลได้บ้าง ไปต่อสีถาคงรูป มีม้าคงรูปแต่ให้ทีฆะอาเป็นอาได้หน้ามีม้านะครับ ทีฆะก็คือเช่นศัพท์ว่า วัฏธาตุนะครับแปลว่ากล่าวใช่ไหม แล้วมันลงเอามิมาวางไว้ ปกติมันต้องเขียนเป็นรูปนี้ใช่ไหมแต่เขาบอกให้ทีฆะ ทีฆะทะเป็น ทาก็เป็นวัฏามิ ในกรณีที่เป็นสระอานะครับ ถ้าเป็นสระนะอื่นก็ไม่ต้อง ต่อมามะเห แต่ให้ทีฆะสระอาเป็นอาเช่น วะทำเหอันนี้นะครับ อ่ะต่อมาเรามารู้แล้วอันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญและในการที่เราจะทำให้เกิดคำกริยาขึ้นมา วิธีนำธาตุมาประกอบกับปัจจัยนะครับ อเนกสระหรือธาตุที่มีหลายพยางค์เช่นชาคระวายมะนะครับกะระ ปิละทิคะ ละหะตำหนิเป็นต้นเมื่อนำไปประกอบกับธาตุและวิภัตติต้องรวมสระที่สุดธาตุ ก่อนทิ้งเสมอ
สบงสบ สบงใครตกอ่ะ เปียกผมเก็บได้แล้ว
เออดีแล้ว
ไม่รู้ของชิ้นหรือของอาจารย์สีน้ำตาล
ไม่ใช่ของอาจารย์
ของชิ้นในนะไม่ของในชิ้นตาของ
เหตุที่ต้องลบสระก่อนนะครับเพราะว่าพยัญชนะตัวเดียวไม่สามารถผสมสระคราวละสองตัวได้ต้องลบทิ้งตัวหนึ่งนะครับ ให้มันผสมเป็นเช่นสระที่สุดเช่น นี่คือศัพท์บาลีนะครับวายมะลบสระที่สุดก็กลายเป็น วายมะอันนี้เหมือนที่เราเคยเรียนในในคำนามนะ คละหะ แล้วพอเขาประกอบก็จะประกอบว่าวายมติบวกอะบวกติ อาตัวนี้เรียกว่า อาตัวนี้คือ ปัจจัย อ่ะต่อมานะครับชาคละนี่นะดูตัวอย่างเขามีปัจจัยคือโอปัจจัย โอปัจจัยเขาก็จะลบอะที่เราเรือออกปุ๊บเราก็โอไปใส่กลายเป็นชาคโรติแปลว่าย่อมตื่น สำหรับวิภัตติในหมวดวัฒนาที่เป็นสระล้วน ถ้าปัจจัยที่ลงหลังธาตุเป็นสระ เอ อา เอ โอ วิภัตติ และวิภัตติก็เป็นสระให้ลบทิ้งปัจจัยทิ้งด้วยเพราะว่ามีสระมากกว่าหนึ่งแล้วนะครับเช่น การะบวกโอนะครับ อาบวก เอ ลบโอปัจจัยได้เป็น กะเรย่อมย่อมทำก็ได้
มาจ้ายังไม่ต้อง
ต่อมานี่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เราประกอบปุ๊บเนี่ย อ่ะ ปัจจะปัจจติแปลว่าหุงใช่ไหมปัจจันติก็แปลว่าหุง ปัจจสิก็หุง ปัจจถะหุงนะครับ ต่อมาประโยคนี้อ่ะลองอ่านสิออมสินอ่าน
ครับ
ข้อนี้ข้อหนึ่ง
อิธานิสุไอสุโข
อ่ะเปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์
อิธานิสุโข โอท
สูโท
สูโทอุทนัง ปัจจติ
อ่าแปล
แปลในการนี้อันว่าพระครัวหุงอยู่ซึ่งข้าวสุก
อ่ะแปลแยกทีละคำสิกี่ทานี้คำไหน
อิธานิในในการนี้
อ่ะสู
ปัจจติซึ่งข้าว
สูโทสิ
ฮะ
ก็ต้องแปลเวลาประธาน
สุโข
ไปกิริยาส่วนใหญ่กิริยา
สุโธในการนี้เหรอ
ไม่ใช่อีธานี้
อิธานิในการนี้
อย่าสั่งขา
สุโข ฮะ
อย่าสั่นขา
สูโทซึ่งข้าวสุก เอ้ยไม่ใช่ สูโทอันว่าพ่อครัว โอทนังหุงข้าหุงอยู่ ปัจจติซึ่งข้าวสุก
ใช่ที่ไหนแล้ว
ปัจจติ ปัจจ
ปัจจติเป็นอาขยาตไงที่เราเรียนไปเนี่ยเพิ่งเรียนไปเนี่ยปัจจติเป็นอาขยาตกิริยาขยาต อย่าสั่นขา
อิธานิในการนี้ สุโขซึ่งข้าวสุก
อ๋อเนชิตอ่าน เนชิตอ่านข้อหนึ่ง เอาไมค์ไปด้วย
นี่
ข้อหนึ่ง
อิทา <coughs> อิทานิ ในการนี้ใช่ไหม
ในการนี้
อ่า สูโทอันพ่อครัว
อันว่าพ่อครัว
อันว่าพ่อครัว โอโอทะนัง เอ้ยไม่ใช่ ปัจจติหุงอยู่โอทะนังซึ่งข้าวสุก
อืมอ่านแบบนี้นะออมสินอ่านแบบนี้ อ่ะต่อไปออมสินอ่าน ข้อสอง
<laughs> อย่าเจาะปากเลย อิธานิ สุ สูทัง โอทนัง
โสธา
อะโสธาโอ
โสธา
สูธา โอทนัง ปัจจันติ อิธานิ ในการนี้ สูธาอันว่าพ่อครัวทั้งหลายปปัจจันติ
อืมหุงอยู่
หุงอยู่โอทนังซึ่งข้าวสุก
อ่ะ อ่ะเกมไม่เรียบร้อย ต่อมาข้อนี้นะครับก็จะอ่านอิธานิในการนี้ตาวางอันว่าท่าน ปัจจติหุงโยโอทนังซึ่งข้าวสุก เพราะว่าหลักการภาษาบาลีนะครับ เราจะแปลเรื่องเวลาก่อนแปลเรื่องเวลา เวลาเสร็จก็ประธาน ประธานต่อมาก็ส่วนขยายประธานแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นกิริยา กิริยา กิริยาไง
ตัวเล็ก
กิริยา
มันภาษาเรามากกว่า
นี่คือคำกิริยา
เหมือนตัวเสือแล้วเป็นตัวอะไรที่เหมือนคน วาดรูปไปในตัวไงนะลูก
ฝึกอ่านเข้า
เรบิด
อ่ะอาจารย์อธิบายแล้วนะทำปัญหาเลย
เรบิด
เอาเข้าปัญหาแล้วเหรอ
เรบิด เรบิดดีแล้ว
ไม่ไม่อยากฟังอาจารย์เราก็ทำปัญหาเลย
ไม่เอา เอาต่อได้ไหมอ่ะ
เขียนเลยเขียนตอบเลย
วัดนำวัตมานะ
บุรุษเขาแยกเป็นสามครับ มีปฐมบุรุษมัธยมบุรุษอุตมบุรุษ นี่นะครับบุรุษตัวนี้นี่เรียกว่าบุรุษ
อันนี้ต่อแล้วไง
ปฐมบุรุษมัธยมบุรุษปฐมบุรุษ รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็เติมคำในช่องว่างหามาเติมเอา
ปิด ไม่เอาเรื่องอะไรครับอาจารย์ทุกที่เราเพื่อนอยู่แล้วอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวปิดปิดยาวเลย เอาแตกได้คือ เรบิด พี่น้องรู้ว่าเรบิดเหรอ
ครับเดี๋ยวผมอธิบายต่อในออนไลน์นะครับเดี๋ยวให้เรียนในห้องทำปัญหาแล้วผมอธิบายต่อ
เดี๋ยวเราแค่ปิด
ในภาษาบาลีถ้าเราสังเกตนะครับ เราก็จะแยกคำลงท้าย
นี่ตรงนู้นวะไปสลิมเดี๋ยว
ลงถะ ลงถานี้ ลงถะก็จะต้องคู่กับตุมเห เพราะว่าโครงสร้างเรามาตินะครับติอันติ สิ ทะ มิ มะ ติเนี่ย เราคู่กับผสมบุรุษผสมบุรุษก็คือคำนามทั่วไปส่วนทะ ทะเราคู่กับ มัธยมบุรุษมัธยมบุรุษก็จะหมายถึง
มาเสียงอะไรนะ
ตะวังกับตุมเห
อะไรนะครับมา
อันนี้ถะก็จะเป็น
มาอะไรนะครับ
มัธยมบุรุษ
มา
มัธยมบุรุษครับ ต่อมาอุตมบุรุษอุตมบุรุษนะครับ อุตมบุรุษ อุตมบุรุษนี้ ลำดับที่สามก็คือมิกับมะตัวนี้ สิ่งที่เราใช้ก็คือมิ เราคู่กับเอกวจนะ เอกวจนะก็จะต้องเป็นข้อนี้อาหัง ต่อมาอันนี้มะตัวนี้ก็เป็นพหุวจนะ
เจอดีไหม
ก็คือมะยังอันเราอันว่าเราทั้งหลาย
อุตตมะเหรอ
สลิม
ดังนั้นคำภาษาบาลีระหว่างวิภัตติกับวจนะจะต้องให้ตรงกัน
สลิม พวกทำได้
ต่อมา ฝ่ายอัตโนบทนะครับก็จะใช้โครงสร้างเดียวกัน
ใช่ เอาน้ำมันมาล้างมือดีตอนนี้กินมือ
ปัจจเตก็เป็น ปัจจเตตัวนี้ก็จะใช้กับ ผสมบุรุษผสมบุรุษก็ไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะครับเป็นคนเอ่อเจาะจงเป็นคนอื่นไม่ใช่เป็นคนที่เราคุยด้วย มัธยมกับอุตตมบุรุษจึงหมายถึงคนที่เราคุยด้วยเท่านั้น ต่อมาครับอ่ะตัวนี้เขาก็จะลองผสมคำให้เราดูว่า
บิ๊กบักมันตาย
ถ้าเกิดว่านามธาตุที่แปลว่าไหว้บวกกับกัตตุวาจกเนี่ยด้วยวัตมานาวิพัฒน์เนี่ยประกอบเสร็จแล้วจะต้องโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง นามะบวกติก็เป็นนามตินามะบวกอันติก็เป็นนมันติ นามะบวกสิก็เป็นนมสิ นามะบวกถะเป็นนมถะนะมะบวกมิให้ทีคาที่สุดท้ายคือ อะเป็นอา แล้วก็นะมะ บวกมะก็เป็นนะมามิ ส่วนนะมะเตก็โครงสร้างเดิมนะครับ เตอันเตที่เราท่องไปเตอันเต เส วะเห เอ มะเห เมื่อเป็นเอเราก็จะลบปัจจัยตัวสุดท้ายนะครับเอามาใส่เลยกลายเป็นนะเม อันนี้เขาเขียนศัพท์ข้างหลังว่านามโยคะคือโยกคำนามเข้ามาวางไว้ครับคำนาม คำนามจะเป็นประธานของประโยคตุมหะโยกตุมหะมาประกอบไว้กลุ่มตุมหะ โยกตุมหะศัพท์ตุมหะศัพท์ประกอบด้วยคำว่าอะไรบ้าง ตะวัง กับตุมเห อัมหะศัพท์หมายถึงอาหัง กับมะยัง ต่อไปเขาจะประกอบอิคาธาตุเป็นกัตตุวาจกด้วยวัตมนาแต่งให้สมบูรณ์นะครับ มีตัวอย่างตามนี้เขาจะให้ดู
เป็นพิเศษอ่ะ
เอผสมบุรุษนะครับเป็นเอกวจนะเป็นตินะครับเป็นคำนามทั่วไปนี้ที่นี้คำนามทั่วไปก็คือภิกขุนะครับภิกขุ ภิกขุอันว่าภิกษุอิคติย่อมเห็นพยังซึ่งภัยสังสาเลในสงสารวัฏ พหุวจนะเอ่อปฐมบุรุษพหุวจนะอันตินะครับภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนี่ครับสิ่งที่แตกต่างจากติกับอันติเมื่อกี้นะครับนี่ ติ ใช้คู่กับเอกะ อันติใช้คู่กับพหูพหูนั่นเอง จึงแยกต่างกันตรงนี้ภิกขุ ทั้งหลายนะครับ อีกขันติย่อมเห็นพยังซึ่งภัยสังสาเรในสงสารวัฏ
น้องอ่ะ ครับผม แม่โทรมา
รับมา
เอาแล้ว
ต่อมามันจะบุรุษ มัธยมบุรุษนะครับ มัธยมบุรุษเนี่ยมันมีสองส่วนด้วยกันคือเอกะนี่ครับนี่เอกะ กับพหุ
ครับ
เอกะคือคำว่าตะวัง
ฮะ
พหุคือว่าตุมเห เราท่องไปแล้วนะนักเรียนในห้องได้ท่องไปแล้วตะวังแปลว่าแปลว่าอะไรเกมตะวังแปลว่า
แต่ว่านะ อยู่อะ
ตะวังแปลว่า
อยู่อะ
ท่าน ตุมเหแปลว่า
ทำไมอ่ะ
อันว่าท่านทั้งหลาย
ไม่เกิน ไม่ไม่ได้ถ่ายซุได้ถ่ายไหมอาจารย์ ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายเลย
เดี๋ยว
ไหน
วิดีโอที่ผมเทศอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย
มีแต่รูปไม่มีวิดีโอ
เสร็จแล้ว ทำไม่ได้
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับรูปที่ผมเทศอยู่ที่ใครอ่ะ
อ่าอยู่ในไลน์อยู่อยู่อยู่ใน Facebook อ่ะโหลดได้เลยของอาจารย์ธงชัย Facebook อาจารย์ธงชัยอ่ะ
หน้าของช่องงานอ่ะ
ค่อยส่ง เดี๋ยวค่อยส่งให้ ต่อมาอาหัง
เป็นผม
อาหัง ก็คู่กับอ่านี่ครับตุมเห ดังนั้นเนี่ยเราต้องคู่กันนะครับคู่กันเสมอ คู่กันเสมอถ้าก็ต้องคู่กับพหุวจนะ
ต่อมา
มิกับมะ
เขาค่อยจุดเปี้ยเลย
มะยังคู่กับมะเสมอนะครับมิคู่กับอ่างเสมอ แล้วกรณีถ้าเกิดวันคู่กันเสมอถามว่าเราไม่มีอาหัง เรารู้ไหมว่าต้องขึ้นอาหังครับ ก็จะสามารถดูได้นะครับเพราะว่ามิบังคับว่าประธานของประโยคต้องเป็นอาหังเท่านั้น
อ้างมันดีซึ่งที่อะไรได้
ฮัลโหล ฮัลโหลอ๋อมาถึงแล้วนะได้ได้ได้เดี๋ยวอยู่หน้ากุฏิกระจกเลยโยม มาถึงแล้ว มาที่กุฏิกระจกกุฏิเจ้าวาด
ทำตัวเองอ่ะ
อ่ะ ต่อไปครับ
คนอื่น
อ๋อจบแล้วต่อไปก็นิมนต์ทำปัญหาครับ
ไอ้ใจเราปิดไม่ได้ ปิดโลกไหม
อะไรนะ
ผมทำไม่ถูกอ่ะ
ก็ลอกเอาลอกจากหน้าครับลอกทำความเข้าใจมาอ่านแล้วก็มาวาง
โลกไหนมา
ต่อมาพอประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาปุดหัวข้อ
อ๋อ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 
ข้อแปดครับข้อแปดต้อง ประกอบขึ้นมา เองนะครับข้อแปดต้องประกอบขึ้นมาเอง แล้วก็ ข้อ เก้าข้อสิบนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดหน้า นิมนต์เขียนครับ
ชิบทำไมไปเขียนนั่นอ่ะ ไม่ได้ปิดโลก
ทำแบบเพื่อปัญหานะครับ
ปิดโลกเย่เลย ว้าวเลยเยอะปิดโลก ทำไม